ก็อดซิลล่าใน MonsterVerse นั้นมีจุดยืนมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือการรักษาสมดุลของโลกฉะนั้นอะไรก็ตามที่เข้ามารบกวนสภาวะดังกล่าวนะครับ monster ตัวนี้ก็จะเข้าไปจัดการทันทีแต่ว่าคำถามก็คือจากในวิดีโอตัวอย่าง Godzilla Vs Kong นั้นทำไม monster ทั้งสองตัวจึงต้องมาสู้กันเหตุผลอะไรที่ทำให้คองผู้ที่อยู่มาตั้งแต่เรื่องราวของ Skull Island จึงกลายมาเป็นเป้าหมายในการทำลายของราชา monster ไปได้วิดีโอนี้ The Moof รวบรวมข้อมูลจาก trailer ตัวล่าสุดมาเล่าแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกันกับคุณผู้ชมเช่นเคยครับ ช่วงต้นวิดีโอตัวอย่างจะเป็นการเล่าถึงที่มาที่ไปของคองที่จะเข้ามามีบทบาทเป็นตัวเอกในหนังภาคนี้โดยเฉพาะจุดยืนในฝั่งของเขานะครับทางก็อดซิลล่ามีตัวตนอยู่เพื่อรักษาและก็ปกป้องโลกทั้งใบคองก็มีตัวตนอยู่เพื่อปกป้องเด็กผู้หญิงคนนี้ครับและถ้าคุณผู้ชมได้รู้จักกับตัวละครอย่างคิงคองไม่ว่าจะหนังหรือว่าแฟรนไชส์ภาคไหนก็ตามคองจะมีความเป็นมนุษย์มีความรู้สึกมีความห่วงใยมีอารมณ์โมโหโกรธหรือว่าแม้แต่ความกลัวและเขาจะทำทุกอย่างด้วยแรงขับเคลื่อนจากสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอนั่นเอง ฉะนั้นด้วยลักษณะเฉพาะดังกล่าวทำให้มนุษย์หรือว่าจะพูดว่าองค์กรโมนาร์คเจ้าเดิมก็เลยตัดสินใจจับคองมาจาก Skull Island เพื่อต้องการให้เขารับมือกับก็อดซิลล่าที่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากภาคก่อนๆ โดยถ้าดูจากซีนนี้ที่เป็นภาพแผนที่ที่มีการระบุตำแหน่งมากมายบนโลกที่ก็อดซิลล่าโจมตีคองอาจจะเป็นไททันคนเดียวที่เหลืออยู่ที่พอจะลุกขึ้นมาต่อกรได้ครับเพราะถ้าคุณผู้ชมจำช่วงท้ายของภาคที่แล้วอย่าง Godzilla King of the Monster การล้มกิโดราลงนั้นทำให้ไททันตัวอื่นๆที่ถูกค้นพบได้ยอมศิโรราบต่อราชาแห่งอสุรกายผู้นี้ไปแล้วผนวกกับคำพูดของตัวละครในตัวอย่างที่บอกว่าคองนั้นไม่มีวันก้มหัวให้ใครเหตุผลเหล่านี้จึงเป็นบทสรุปในการเลือกคองเพื่อเป็นทางออกของมนุษยชาติไปในที่สุด
Kong bows to no one.
ทีนี้ข้อสังเกตเกี่ยวกับการจับคองมานั้นก็ดูจะเป็นการยินยอมแต่โดยดีนะครับเพราะว่าฝ่ายมนุษย์คงเกลี้ยกล่อมให้เด็กน้อยขึ้นเรือมาด้วยในตอนนั้นพวกเขาคงจะใช้ปืนยาสลบหรือว่าอะไรสักอย่างที่ทำให้พี่คองหลับแล้วก็พาขึ้นเรือบรรทุกเครื่องบินมาจนได้ความน่าสนใจก็คือกองเรือขบวนดังกล่าวนั้นถูกโจมตีโดยก็อดซิลล่าซีนนี้ก็เลยเป็นคำถามขึ้นมาอีกว่าทำไมพี่แกจึงทำแบบนั้นมีอะไรบนเรือหรือเปล่าที่เป็นตัวการในการรบกวนสมดุลซึ่งทฤษฎีที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ก็คือก็อดซิลล่าอาจจะไม่ได้มองว่าคองคืออันตรายแต่ว่าแท้จริงแล้วตัวการคือเด็กคนเดิมคนนี้ต่างหากหรือเปล่าทว่าคำถามก็คือทำไม King of the Monster จึงคิดแบบนั้น สมมติฐานที่เป็นไปได้นะเราต้องอ้างอิงเหตุการณ์ใน King of the Monster ทั้งในช่วงที่ฝ่ายตัวเอกดำลงไปใต้น้ำจนพบเมืองบาดาลและก็ภาพฝาผนังต่างๆรวมไปถึงช่วงเครดิตที่มีการพูดถึง Ancient Hollow Earth Human Coexisted with Titan ที่แปลว่า เคยมีมนุษย์โบราณที่เคยมีชีวิตอยู่ร่วมกับไททันหรือว่าจะเป็นพาดหัวข่าวที่ระบุว่าโมนาร์คได้เริ่มต้นสำรวจ Hollow Earth เป็นที่เรียบร้อยแล้วข้อเท็จจริงจากเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นการบอกเราอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าครั้งหนึ่งมนุษย์เคยอยู่ร่วมกับอสุรกายขนาดใหญ่เหล่านี้มาก่อนและพวกเขาบูชาไททันประดุจเทพเจ้าของโลกกระทั่งเหตุการณ์บางอย่างก็ได้สร้างจุดเปลี่ยนให้เกิดการยุติของช่วงเวลาเหล่านั้นลงในที่สุดซึ่งเท่าที่ผมไปค้นมาเขาบอกว่าในตอนแรกมนุษย์โบราณก็บูชาสัตว์ประหลาดเหล่านี้ให้เทียบเท่ากับเทพเจ้านั่นแหละครับจนกระทั่งมนุษย์บางคนเกิดความสามารถในการสื่อสารและก็ออกคำสั่งกับพวกมันได้แบบเดียวกับเครื่องมืออย่างออก้าในภาคที่สองนั่นเองบทบาทก็เลยกลับตาลปัตรไปเลยนะครับเพราะเมื่อมีพลังแบบนั้นมนุษย์จึงพยายามที่จะใช้ประโยชน์จากการควบคุมไททันจนสุดท้ายมันก็ได้เกิดสงครามไททันวอร์ขึ้นมาแล้วก็จบด้วยการล่มสลายของยุคนั้นไปในที่สุด ทีนี้ด้วยข้อมูลดังกล่าวทฤษฎีนี้จึงเชื่อว่าเด็กน้อยคนนี้ก็คือเชื้อสายของมนุษย์โบราณที่สามารถสื่อสารกับไททันหรือถ้ามองให้กว้างขึ้นนะครับบางทีผู้ที่มีความสามารถนี้ก็อาจจะไม่ได้มีแค่คนเดียวแต่ว่ากระจายตัวอยู่ทั่วโลกส่งผลให้ก็อดซิลล่าบุกไปโจมตีสถานที่ต่างๆจนดูเหมือนกับว่า King of the Monster กำลังกลายเป็นศัตรูของมนุษย์ไปแล้ว นอกจากนั้นในซีนใกล้จบของ Godzilla ภาคที่สองนะครับเราจะได้เห็นว่าการสำรวจของโมนาร์คไปยัง Hollow Earth นั้นยังทำให้พวกเขาได้เจอภาพการปะทะกันระหว่างคองกับ Godzilla ด้วยโดยด้านล่างก็จะประกอบด้วยภาพของมนุษย์จำนวนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนสักขีพยานในการห้ำหั่นกันในคราวนั้น เอาละครับและด้วยข้อมูลเบาะแสทั้งหมดเท่าที่มีนะครับเราจึงได้ข้อสรุปว่าก็อดซิลล่าที่ยังจดจำสงครามไททันวอร์ได้ว่ามันทำลายโลกให้พินาศยังไงหมอนี่จึงกลัวการกลับมาของมนุษย์ที่มีพลังสื่อสารกับสัตว์ยักษ์ต่างๆและเกรงว่าสงครามแบบเดิมอาจจะปะทุขึ้นมาอีกก็อดซิลล่าจึงพยายามไล่กำจัดมนุษย์จำพวกนี้ทุกคนเพราะว่าสถานการณ์ของโลกณตอนนี้นั้นสุ่มเสี่ยงมากๆนะครับเนื่องจากไททันมากมายได้ตื่นขึ้นจากการจำศีลด้วยฝีมือของกิโดราไปแล้วในภาคที่สองแต่ถึงแม้ว่าพวกมันจะอยู่อย่างสงบด้วยการดูแลความเรียบร้อยของก็อดซิลล่านะครับทว่ามนุษย์ที่อาจจะเข้ามาแทรกแซงได้อีกก็เป็นความเสี่ยงที่เกินกว่าจะรับไหวสุดท้าย Kings of the Monster จึงเลือกที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนั่นเอง ยังไงก็ตามนะครับทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้นและผมเองก็เชื่อว่าเรื่องราวของ Godzilla Vs Kong จะให้ความกระจ่างเรื่องนี้มากขึ้นอย่างแน่นอนนอกจากประเด็นที่เป็นแกนหลักของเนื้อเรื่องแล้วใน trailer ยังให้ข้อมูลกับเราอีกหลายอย่างเลยเลยครับโดยผมขอเล่าเป็นข้อๆนะเป็นข้อสองไปเลยก็แล้วกันนะข้อสังเกตนี้มาจากภาพที่อยู่บนหน้าจอซีนนี้เลยครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของหุ่นยนต์หรือว่าตัวอะไรสักอย่างซึ่งมันมีความคิดว่านี่อาจจะเป็นเมคคาก็อดซิลล่าหรือเปล่าแล้วถ้าไม่นับเรื่องทฤษฎีข้างต้นบางทีการที่มนุษย์บางกลุ่มพยายามสร้างจักรกลอันนี้ขึ้นมาก็อาจจะเป็นสาเหตุของการโจมตีของก็อดซิลล่าก็เป็นไปได้ครับ ข้อสังเกตที่สาม แมดดิสัน รัสเซล เด็กน้อยตัวเอกจากภาคที่แล้วจะกลับมาอีกครั้ง โดยถ้าดูจากรถและบทสนทนาของเธอตัวละครผู้นี้ก็คงจะมีบทบาทสำคัญในการค้นหาความจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของก็อดซิลล่าครับ ข้อสังเกตที่ สี่ ยานรูปร่างแปลกประหลาดด้านหลังคอง ต้องบอกว่าโครงสร้างของยานลำนี้แตกต่างจากยานของมนุษย์ในภาคที่สองไปพอสมควรเลยเลยครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นยานแบบใหม่ของเราก็ได้ หรือว่าในทางกลับกันนี่อาจจะเป็นยานของมนุษย์ต่างดาวที่เดินทางมายังโลก เพราะแม้กิเดราเองก็ยังยืนยันแล้วว่าแฟรนไชส์นี้อ้างอิงจากต้นฉบับในเรื่องของการที่มันเป็นสัตว์ประหลาดที่เดินทางมาจากนอกโลก ฉะนั้นสเกลของ MonsterVerse ก็คงไปแตะในแง่มุมของจักรวาลด้วยอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อย ต่อไปข้อมูลที่ ห้า นะครับ การต่อสู้ระหว่างคองกับโนซุกิและวอร์แบท ส่วนตัวผมมองว่า monster ไททันทั้งสองตัวอาจจะไปโผล่ที่สเกลไอซ์แลนด์หลังจากเหตุการณ์ในภาคที่สองได้จบลง จนทำให้คองที่ดูแลเกาะดังกล่าวต้องออกมาปกป้องอาณาเขตของตัวเองครับ หรือว่าในขณะเดียวกันมันอาจจะเป็นภาพย้อนอดีตไปในช่วงยุคก่อนที่เล่าเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างไททันก็เป็นไปได้ครับ และข้อมูลข้อที่ หก ข้อสุดท้าย มีเพียงหนึ่งเดียวที่จะยืนหยัดอยู่ได้ และนี่ก็คือคำทำนายที่อ้างถึงการต่อสู้ระหว่างคองกับก็อดซิลล่า อีกทั้งเรายังได้เห็นอาวุธคล้ายขวานแบบทำมือที่ใช้ครีบของก็อดซิลล่ามาเป็นองค์ประกอบด้วย ส่งผลให้คองนั้นสามารถรับพลัง Atomic Breath ของ Kings of the Monster ได้นั่นเอง เอาละครับและนี่ก็คือประเด็นเนื้อเรื่องและก็ข้อมูลที่ได้จากวิดีโอตัวอย่างนี้นะครับและก่อนจากกันไป The Moof ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนช่องทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายครับโดยนับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมคุณผู้ชมที่สั่งซื้อจาก advice dot co dot th สามารถใช้โค้ด เอ ดี วี เอ็กซ์ เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ เป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หัก ผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus และถ้าใช้โค้ด The Moof จะได้รับส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาทอีกด้วยนะท้ายในท้ายสุดคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับ trailer ตัวนี้บ้าง ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนนะครับ และสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ